เกาะกรีนแลนด์มีอะไรซุกซ่อนอยู่นะครับ เกาะกรีนแลนด์เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นดินแดนที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลนะครับ จนเป็นที่หมายปองของชาติต่างๆ รวมไปถึงสหรัฐอเมริกาด้วย ภายใต้ผืนน้ำแข็งของกรีนแลนด์นะครับ อุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมายทั้งแร่เหล็ก ทองแดง สังกะสี และที่สำคัญที่สุดก็คือ rare earth นะฮะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอาวุธยุคใหม่ เรียกได้ว่าใครควบคุมกรีนแลนด์เนี่ยก็คือควบคุมแหล่งทรัพยากรล้ำค่าเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าใต้ทะเลรอบๆกรีนแลนด์นะครับอาจซ่อนแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมหาศาลเอาไว้ ภาวะโลกร้อนที่ทำให้น้ำแข็งละลาย ก็ยิ่งเป็นการเปิดทางให้เข้าถึงแหล่งพลังงานได้ง่ายขึ้นนะครับ น้ำแข็งขั้วโลกละลายยังทำให้เกิดเส้นทางเดินเรือใหม่ผ่านขั้วโลกเหนือ เชื่อมต่อมหาสมุทรแอตแลนติกกับมหาสมุทรแปซิฟิก กรีนแลนด์ก็จะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั้งทางเศรษฐกิจและการทหารนะครับ แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยกรีนแลนด์จะเป็นดินแดนภายใต้อาณัติของประเทศเดนมาร์ก มีประชากรเพียงแค่ ห้าหมื่น คน แต่ด้วยทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลเนี่ยก็ทำให้หลายชาติเนี่ยจับตามองดินแดนแห่งนี้เป็นพิเศษนะครับ อนาคตของกรีนแลนด์จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันครับ